อยู่กับช่องโดโด้ซิ่งนะครับ วันนี้ พามาดู พลายพาจอกานะครับ นี่นะครับ ลักษณะวันนี้ให้อยู่ร่มคนเดียวเลยนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับที่นี่นะครับ ก็ เพื่อนๆก็จะวันนี้จะผูกข้างนอกแต่ พลายพาจอกาก็ อยู่ร่ม คนเดียว วันนี้นะครับ ร้อนนะครับ มาดูอาการ ที่ร้อนของเขานะครับ เป็นยังไงบ้าง นี่ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ช่วงนี้ยังไม่กล้า ไปไหนเลยนะครับ ก็จะดู อยู่ดูแลช้างนะครับ หาอาหารหา หญ้าให้ช้างกินนะครับ อยู่กับช้างตลอดเลยนะครับ วันนี้ก็ จะผูกเขาไว้ที่นี่นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆก็จะผูกข้างนอก นี่ก็เป็นช้างขี้ร้อนนะครับ ให้มาชมดู งาใหญ่มากเลยนะครับผม เป็นช้างอายุประมาณ 11 ปี แต่ว่างาออกเร็วมากเลยนะครับ พลายพาจอกานะครับ ชื่อเก่าเขา มาดูได้นะครับ ช้างก็คือจะเป็น ชอบโลกส่วนตัวนะครับ ช้างเชือกนี้นะครับ ไม่ชอบอยู่ใกล้ เพื่อนเท่าไหร่นะครับ ชอบอยู่แบบส่วนตัวนะครับ ดูงานะครับ นิ่งมากเลย ก็จะเป็นพี่พลายใบทองประมาณปีหนึ่งหรือ2 ปีนะครับ ประมาณ2 ปีนะครับ เป็นพี่นะครับ ดูลักษณะ ก็ นะครับนานๆผมจะ ลงคลิปทีหนึ่งนะครับ พลายพาจอกานะครับ ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละครับเป็นช้างอีกเชือกหนึ่งของครอบครัวนะครับ ทั้งหมดมี4 เชือกนะครับ นานๆผมจะได้ลงรูปลงคลิป ของ พาจอกา ตอนนี้สบายอยู่ในโรงช้างนะครับโรง นะครับ มี แผ่น กันความร้อนอย่างดีเลยนะครับโรงช้างที่นี่นะครับ นี่นะครับ มี ไอ้ที่เขาใช้ไว้กันความร้อนนะครับ ช้างจะผูกไว้นี่ก็คือจะเย็นสบายเลยนะครับ ดูนะครับกินแป๊บเดียวหมดเลย ก็จะ อยู่ ก็ไม่ค่อยถูกกันกับไอ้พลายใบทองนะครับจะ ทะเลาะกันตลอดนะครับ ช้าง จะชอบเล่นนะครับ เนี่ยคือสับปะรดนะครับ สับปะรด สับปะรดนะครับเอาหามาให้เขากิน นี่ก็คือจะ ย้อนแสงหน่อยนะครับ ชัดไม่ชัดก็ <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ กล้องไม่ ค่อยเท่าไหร่นะครับ งาสวยมากเลยนะครับ แล้วก็งาออกเร็วมากนะครับ ก็ซื้อมาได้ 8-9 เดือนแล้วนะครับผม นะครับ มาอยู่ด้วยกันประมาณ 8 จะ 9 เดือนแล้วนะครับ ก็ รู้สึกว่างาจะออกเร็ว งาออกเร็ว ออกใหญ่ด้วยนะครับ ทางนี้ เป็นช้างบำรุงงา เร็วมากเลยนะครับ พาจอกา เป็นช้างแบบนิ่งๆนะครับ ก็ ซื้อมาจาก ภาคเหนือนะครับมาจากแม่แตง นะครับ ซื้อมาได้ 8-9 เดือนแล้วนะครับผม มาอยู่ด้วยกัน แต่ก่อนเคยอยู่แม่แตงนะครับ เป็นช้าง จากภาคเหนือ แล้วก็กลายเป็น ช้างสุรินทร์นะครับ พลายจอกา พาจอกานะครับ ชื่อแต่ก่อนชื่อพาจอกา เดี๋ยวนี้คือมาตั้งเป็น ทวีโชคนะครับ มาอยู่นี้ก็คือเปลี่ยนชื่อเป็นทวีโชค นะครับอายุ 11-12 ปีแล้วนะครับ เป็นช้างเคย เดินแต่ก่อนเคย โลกสวยเดินแขกฝรั่งนะครับ พอมาอยู่กับผมก็เป็นช้างทัวร์แขก ทัวร์นักท่องเที่ยว นะครับ พออาหารหมดก็ จะหันหน้านี้เลย นานๆผมจะลงคลิปทีหนึ่งนะครับ ก็จะพยายามลงคลิปเรื่อยๆทุกวันนะครับถ้ามีเวลาว่างวันไหนที่ไม่มีเวลาว่างก็ จะไม่ได้ลงนะครับเพราะว่า ไม่ว่างเลยนะครับช่วงนี้ หลายอย่างนะครับไปตัดหญ้าบ้างอะไรบ้าง กินหมดแล้วครับ อันนี้จะเป็นสับปะรดนะครับ ต้นใหญ่มากเลยครับ ดูนะครับ กินต้นเคารพต้นใหญ่ๆเลยครับ อยู่ที่นี่อาหารอุดมสมบูรณ์ดีนะครับ ต้นเดียวอยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับ มาชมมาเที่ยวสัมผัสดูนะครับ ตอนนี้ก็ทุกคนก็ มี อยู่บ้านนะครับ อย่าเพิ่งออกไปไหนครับ ตอนนี้ครับกักโรคไว้ก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ พลายพาจอกา สวัสดีครับ